นะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับอาชีพไนคินะครับเป็นอาชีพหนึ่งที่ผมชอบนะ ไนคินะครับปัจจุบันนี้ อาวุธของไนคิ ลงมาเยอะแล้วนะครับนะน่าจะ 2,000 กว่า M นะลงมาเยอะแล้ว แต่ก่อนมัน 7-8,000 M เลยนะครับ ดูราคาตอนนี้ 2,400 จะลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ดันมันมีดันนี้มาเข้ามานะครับ เนี่ยเราเลือกได้นะครับ เห็นไหมเราเลือกได้ ใครมีตัวเด็กอะไรก็ลงนะครับลงได้อาทิตย์ละ5ครั้งนะครับเห็นไหม เนี่ยมัน drop ง่ายด้วยนะครับมันไม่ได้ drop ยากนะมัน drop ง่ายนะเล่มละ 7M ถ้าใครดวงดี drop ได้5เล่มก็โอ้โหสัปดาห์หนึ่งนะครับ แล้วคนตีตลอดเลยนะครับช่วงนี้ นะ โอเค ตัวนี้ใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับ แฟร์กลางแฟร์แบบค่อนข้างน้อย นะครับแฟร์ 50% นะครับแต่ของนี้ผมบอกเลยว่าสุดทุกชิ้นนะครับของสุดมาก เพื่อนดูฝากอาวุธโคตรสุดนะครับนี่คือสไตล์ไนคินะครับต้องฝากอาวุธแบบนี้นะครับ ออฟคิทั้งตัวนะครับไม่มี INC นะ ออฟคิทั้งตัวเลยนะครับ นะไปเราไปลองทดสอบ damage กันก่อน อาหารที่กินผมจะกินเป็นตัวนี้นะครับมันจะได้ pen และ MATK ไนคิเราเน้น MATK นะครับรองลงมาก็เป็นพวก ATK หลังสุดเลยนะครับรองลงมาเป็นคิแล้วก็ INC แล้วก็ pen แล้วก็ ATK นะครับหลังสุดเลยนะครับ ลองทดสอบ damage ดูนะครับว่า สมุดแค่นี้แฟร์แค่นี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ อย่าลืมกดหินขนาดนะครับ1อัน กับหินนี้อีก โอเค เดี๋ยวล้างก่อนเผื่อผมไปลงกด ธาตุอะไรนะครับ ลุย โอเค ผมจะตั้งแบบนี้นะครับ โอ้โหอันนี้ยัง <laughs> นี่ครับผมจะตั้งบ้านแบบนี้ เพื่อนๆก็ลองทำได้เลยนะครับ โอเคอันดับแรกนะครับผมกดหินขนาดแล้วก็กด ATK 400 แล้วก็กด ATK 100 ทับกันได้นะครับ กดแปลงร่างปล่อยโซ่ไป กดบัฟรวม อมตะ 160 M ประมาณนั้นนะครับ 160M นะครับ แรงนะครับแรงมาก นะ ประมาณนี้ ออฟนี้เป็น cri damage อันนี้เป็น pen 4.6% นะครับ ออฟสุดทุกชิ้นนะครับแล้วเป็น ออฟแฝงสุดทุกชิ้นนะแล้วก็เป็น cri damage เห็นไหม cri damage ทุกอันเลยนะครับ ประมาณนั้น cri หมดเลย cri ทั้งตัว <laughs> สาย cri สาย cri นะครับ มีอันเดียวนี้ที่มันเป็น INC เพราะว่ามันไม่มี cri damage นะ มันมีแต่ INC นะที่เป็นในเนี้ยเป็นที่เพิ่ม damage ฝังอาวุธสองชิ้นนี้นะครับ เนี่ยชิ้นนี้ผมรียังไม่ได้นะมันฝัง15นะครับ มีผลนะครับ MDef มีผลนะ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ มันใส่ได้2ชิ้นเลยนะครับ โกงนะในคีโกงมากนะครับ status ก็ทั่วไปนะครับผมลงไว้เยอะแล้วนะครับในคีนะ เหตุผลที่ผมลง luck เพราะว่าผมใส่การ์ด combo กับเสื้อคลุมนะครับเป็นเสื้อเป็นการ์ด นับ luck นะ rune นะครับ จำเป็นมี2 rune นะเอาแบบจำเป็นเลย คือ rune นี้เอ้ยไม่ใช่คือ rune นี้นะครับไหนอะเนี่ย แถวล่างนะครับเราจะกดแปลงร่างได้เลยนะครับต้องหาให้ได้นะครับแถวล่างแถว3แถวเดียวเลยนะครับแถวอื่นไม่ต้องสนนะ ต่อมาเป็น rune นี้นะครับแถวบนนะครับ นะเพิ่ม damage เยอะมากนะครับ เมื่อเรากด buff ทุก skill ละ เราก็บวกไปนะครับ แต่ผมมีอีกอันหนึ่งนะ ผมมีอีกอันหนึ่งอยู่ 9.5 เลยนะครับเนี่ยแต่ไม่มีแถวล่างนะครับเผื่อเอาไปวอนะแถวล่างเอาไปวอได้นะครับ ถ้าใครไม่เน้นวอก็จัดเต็มเลยนะครับแถวบนนะ 9.5 นะเกือบสุด skill นะครับ skill ผมแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ buff รวม ถ้าอยากเอาแบบ สุดๆนะเดี๋ยวผมจะลองตีแบบเมื่อกี้ 161M ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะกดแบบ ครบเลย มาเดี๋ยวลองดูกันนะครับผมจะกดแบบครบเลยนะ หวังว่าจะไม่งงกันนะครับ หรือผมจะงงหรือเปล่า อันนี้คือผมจะกดแบบครบเลย ขึ้นมา 7M นะ เห็นไหม อันนี้คือกดแบบครบนะครับ เป็น 167M ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือกดแบบครบเลย 167M ประมาณนั้นนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ กับอาชีพไนคินะครับ นะ เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องมาอัพเต็มนะครับ เห็นไหม MATK ตั้ง 850 มาอัพเต็มให้ได้นะครับ แล้วก็ธาตุโฮลี่นะครับ มันเป็นธาตุดาบของเรานะ ตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับ MATK 500 นะครับ เดี๋ยวผมลองตีเป็นธาตุไฟลองดูนะ ลองกดธาตุไฟตีดู เขาบอกว่ากดธาตุไฟตีมันจะแรงนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน ทดสอบ ผมต้องกดธาตุไฟ ผมอยากรู้ว่ามันแรงขึ้นเยอะไหม ทดสอบเฉยๆนะครับ โอ้โห ไม่ขึ้นเลย เยอะเลยอะ <laughs> หายไปเยอะเลยนะครับ มา โอเค ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ